อีกาเจาะโลงศพกับปาฏิหาริย์แห่งหมู่บ้านชาวประมง หมอกหนาปกคลุมหมู่บ้านชาวประมงในค่ำคืนที่ไร้ดวงจันทร์ลมทะเลเย็นเฉียบพัดผ่านบ้านไม้เก่าริมชายฝั่งเสียงคลื่นกระทบฝั่งดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอแต่ท่ามกลางความเงียบสงัดของค่ำคืนนี้มีเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมาเบาๆ กึกกึก เสียงบางอย่างเคาะอยู่แถวสุสานเก่าของหมู่บ้านมันดังเป็นจังหวะไม่เร็วไม่ช้าแต่ฟังแล้วชวนให้รู้สึกไม่สบายใจ ภูมิชายหนุ่มชาวประมงวัย20ต้นๆยืนอยู่หน้ากระท่อมของตนหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่มีเหตุผลเขาหันมองไปยังทิศทางของสุสานเสียงนั้นยังคงดังต่อเนื่องเหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังเคาะไม้หรืออาจจะกำลังพยายามเปิดบางอย่างออกลมหนาวพัดผ่านแผ่วเบาแต่กลับทำให้ขนแขนของภูมิชันขึ้นโดยไม่รู้ตัวสัญชาตญาณบางอย่างบอกให้เขาอยู่ห่างจากที่นั่นแต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับพาให้ขาของเขาก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว เสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆ กึกกึกกึก เมื่อเข้าไปใกล้พอเขาก็มองเห็นมันเงาสีดำขนาดใหญ่ตัดกับหมอกจางๆที่ปกคลุมสุสานอีกาตัวหนึ่งกำลังกระพือปีกเหนือศพเก่าแก่และมันกำลังใช้จะงอยปากจิกลงบนฝาโลงไม้อย่างบ้าคลั่ง แกรก เสียงไม้แยกออกจากกันทำให้ภูมิหยุดชะงักในตาของเขาจับจ้องไปที่โลงศพใบนั้นหัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงสะท้อนในหู อีกาเงยหน้าขึ้นสบตากับเขาโดยตรงดวงตาสีดำสนิทของมันเหมือนกับหลุมลึกไร้ก้นบึ้ง และในขณะเดียวกัน ฝาโลงก็เปิดออกเองอย่างช้าๆกลิ่นเหม็นอับของความตายพุ่งเข้าจู่โจมทันทีราวกับมีบางอย่างถูกขังอยู่ในนั้นมานานแสนนานภูมิถอยหลังไปหนึ่งก้าวมือสั่นระริกโดยไม่รู้ตัว เงาดำข้างในเริ่มขยับ นิ้วมือผอมซีดไร้ชีวิตเลื่อนออกมาจากภายในโลง ภูมิแทบกลั้นลมหายใจดวงตาของเขาขยายกว้างเสียงหัวใจเต้นกระหน่ำและทันใดนั้น เงานั้นก็ลืมตาขึ้น ภูมิรู้สึกเหมือนร่างกายแข็งค้างอยู่กับที่เขาอยากจะก้าวถอยหนีอยากจะวิ่งหนีไปจากตรงนี้แต่ขากลับหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงลมหายใจแผ่วเบาหลุดออกจากโลงศพกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งรุนแรงจนแทบสำลักนิ้วมือผอมซีดที่โผล่ออกมาเริ่มขยับขยายช้าๆแล้วตามมาด้วยแขนที่บิดเบี้ยวผิดรูป อึก ภูมิพยายามกลั้นเสียงสะอื้นในลำคอเขาต้องออกไปจากที่นี่ ตอนนี้เลย แต่ก่อนที่เขาจะขยับตัวได้เสียงอีกาก็กรีดร้องก้องไปทั่วสุสาน กาอาฮาฮาฮา ปีกสีดำของมันกระพืออย่างบ้าคลั่งมันบินวนเหนือโลงศพราวกับกำลังเตือนบางอย่าง แล้วสิ่งที่อยู่ในโลงก็ขยับตัวพรวด มือทั้งสองข้างยื่นพรวดออกมาคว้าขอบโลงเสียงเล็บขูดกับไม้ดังแหลมสูงฝาโลงเปิดออกจนหมดเผยให้เห็นร่างผอมแห้งที่คล้ายโครงกระดูกเนื้อตัวเหี่ยวย่นติดกระดูกดวงตาสีขาวไร้วิญญาณยังคงจ้องเขม็งมาที่ภูมิ ร่างนั้นกำลังจะลุกขึ้น ภูมิสะดุ้งสุดตัวเท้าก้าวถอยหลังไปโดยสัญชาตญาณจังหวะเดียวกับที่ร่างในโลงขยับเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว เฮือก ทันใดนั้นลมทะเลก็พัดกระโชกแรงผิดปกติหมอกที่ปกคลุมบริเวณนั้นเหมือนถูกฉีกกระจายอีกาที่บินวนอยู่ข้างบนส่งเสียงกรีดร้องอีกครั้งก่อนจะพุ่งลงมาจิกเข้าที่หน้าผากของร่างในโลงเต็มแรง ฉึก เสียงเนื้อฉีกขาดดังชัดเจนร่างนั้นชะงักกึกทันทีเสียงกรีดร้องต่ำลึกหลุดออกจากลำคอของมัน ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านก่อนจะเริ่มบิดตัวไปมาเหมือนกำลังดิ้นรนกับบางสิ่ง แล้วจู่ๆร่างนั้นก็ทรุดลงไปในโลงดังเดิม เปลวไฟสีฟ้าประหลาดลุกพรึบขึ้นรอบโลงศพทุกสิ่งสว่างวาบในความมืด ภูมิยกมือขึ้นป้องตาลมแรงเหมือนพายุหมุนพัดกระหน่ำทรายริมชายฝั่งปลิวฟุ้งไปทั่วก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงในชั่วพริบตา เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลงศพปิดสนิทเหมือนเดิมราวกับไม่เคยถูกเปิดออกมาก่อนไม่มีเงาของร่างที่น่ากลัวไม่มีเปลวไฟหลงเหลือ มีเพียงอีกาตัวเดิมที่ตอนนี้ยืนอยู่บนโลงศพมันหันมาสบตากับภูมิเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะกระพือปีกบินหายไปในความมืด เสียงคลื่นซัดฝั่งดังขึ้นมาอีกครั้งเหมือนเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่ภูมิรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่ภาพหลอนไปเอง เขาก้มลงมองพื้นตรงจุดที่เขายืนเมื่อครู่มีรอยเล็บจิกลึกลงไปในดิน รอยของบางสิ่งที่พยายามจะออกมาจากโลง ภูมิกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากดวงตาของเขายังจับจ้องไปที่รอยเล็บลึกบนพื้นดินหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาเงยหน้ามองโลงศพอีกครั้งมันยังคงปิดสนิทเหมือนเดิมไม่มีร่องรอยของสิ่งที่พยายามจะปีนออกมาไม่มีเปลวไฟสีฟ้าที่เห็นก่อนหน้านี้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบงัน แต่บรรยากาศรอบตัว มันเปลี่ยนไป ลมทะเลที่เคยพัดแรงสงบลงหมอกที่คลุมสุสานเมื่อครู่จางหายไปเกือบหมดอากาศเย็นแยะเยือกคล้ายมีบางอย่างเพิ่งถอนตัวจากสถานที่แห่งนี้ ภูมิกำมือแน่นพยายามบังคับขาให้ก้าวออกจากตรงนี้แต่แล้ว กรึก เสียงฝีเท้าบางเบาดังขึ้นด้านหลัง ร่างกายของเขาแข็งค้างทันทีลมหายใจติดขัดขนลุกชันไปทั่วทั้งตัวเขาไม่กล้าหันไปมองแต่เสียงฝีเท้านั้นค่อยๆเข้าใกล้เรื่อยๆ 1 9 2 9 เหอ เสียงลมหายใจแผ่วเบาเย็นเฉียบอยู่ใกล้แค่ข้างหลัง ภูมิหลับตาแน่นหัวใจเต้นโครมครามมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครควรอยู่ที่นี่ไม่มีใครควรอยู่หลังเขาในเวลานี้ เขารวบรวมความกล้าค่อยๆหันหลังไปอย่างช้าๆและที่ตรงนั้น ไม่มีใครอยู่เลย มีเพียงสายลมเบาๆที่พัดผ่านแต่ทว่าบนพื้นดินข้างหลังเขามีรอยเท้าหลายคู่เรียงกันชัดเจนรอยเท้าที่ไม่ได้เป็นของเขาและมันกำลังมุ่งตรงไปที่หมู่บ้าน สิ่งนั้นตามเขามา ภูมิรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบเขามองรอยเท้าบนพื้นมันไม่ได้เป็นของเขาแน่ๆและที่น่ากลัวกว่านั้นคือมันมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้าน ลมหายใจของเขาสะดุดใจเต้นรัวก่อนที่สติจะตื่นตัวเต็มที่เขาต้องกลับไปที่หมู่บ้านเดี๋ยวนี้ เขาหมุนตัวแล้วออกวิ่งสุดแรงเกิดฝ่าเส้นทางทรายกลับไปยังบ้านของตนเสียงลมหอบหายใจหนักหน่วงปะปนกับเสียงหัวใจที่เต้นกระหน่ำทุกย่างก้าวของเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างเฝ้ามองอยู่จากด้านหลัง หมู่บ้านชาวประมงค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้าบ้านไม้เก่าเรียงรายอยู่ริมชายฝั่งแสงจากโคมไฟหน้ากระท่อมบางหลังยังคงวุบไหวจากแรงลมทะเลทุกอย่างดูปกติแต่มันเงียบเกินไปเงียบผิดปกติ ปกติแล้วเวลานี้ผู้คนในหมู่บ้านควรจะนั่งล้อมวงพูดคุยกันเสียงหัวเราะเสียงคลื่นเสียงฝีพายจากเรือที่เพิ่งกลับเข้าฝั่งแต่นี่กลับมีเพียงเสียงลมพัดผ่านกับความเงียบที่หนักอึ้ง ภูมิชะลอฝีเท้าลงเขากลืนน้ำลายมองไปยังบ้านของตัวเองก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปช้าๆปัง เสียงบางอย่างกระแทกดังมาจากกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปภูมิสะดุ้งสุดตัวเขาหันขวับไปมองกระท่อมนั้นเป็นของลุงศิลป์ชายชราที่อาศัยอยู่ลำพังใครบางคนหรือบางอย่างอยู่ที่นั่น แกรก เสียงประตูไม้เปิดออกช้าๆเงาดำรางๆปรากฏขึ้นในความมืด ภูมิยืนตัวแข็งเขาอยากจะถอยหนีแต่ขากลับไม่ยอมขยับ แล้วเงานั้นก็เดินออกมาสู่แสงไฟ ร่างนั้นสูงเก้งก้างผอมแห้งผิวหนังเหี่ยวย่นติดกระดูกเหมือนกับร่างในโลงศพที่เขาเห็นที่สุสานแต่ที่แย่ที่สุดคือดวงตาสีขาวขุ่นนั้นยังคงจ้องมาที่เขาโดยตรง ภูมิ เสียงแหบแห้งเรียกชื่อเขาราวกับมันรู้จักเขามาก่อน ภูมิหายใจไม่ออกสมองของเขากรีดร้องให้วิ่งหนีแต่มันยังไม่ทันได้ขยับตัว ร่างนั้นพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วอึก เขาถอยหลังอย่างแรงแต่ขาไปสะดุดเข้ากับกองเชือกตกปลาที่วางอยู่ทำให้ล้มลงกระแทกพื้นทรายเปื้อนเต็มฝ่ามือขณะที่เงาดำนั้นก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาสีขาวขุ่นยังจ้องตรงมาที่เขาไม่กระพริบ กลิ่นเหม็นเน่าโชยเข้าจมูกจนแทบสำลักลมหายใจเย็นเฉียบจากร่างนั้นกระทบใบหน้าของภูมิร่างกายของมันสั่นกระตุกคล้ายถูกบงการโดยบางสิ่งมือซีดเผือดยื่นออกมา ภูมิ เสียงแหบพร่านั้นเรียกชื่อเขาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันแฝงไปด้วยความทรมาน ไม่ ภูมิพยายามถอยหนีโดยใช้มือยันพื้นแต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ผีร้ายเอ๋ยถอยไปซะ เสียงนั้นมาจากลุงศิลป์ชายชราผู้เป็นเจ้าของกระท่อมที่ร่างนั้นเดินออกมาลุงศิลป์ถือกระบองไม้ไผ่ในมือและในมืออีกข้างมีเชือกถักที่ทำจากเส้นผมมนุษย์ ทันใดนั้นเองลุงศิลป์เหวี่ยงเชือกนั้นขึ้นไปในอากาศก่อนจะตวัดฟาดลงบนพื้น เพีย เสียงฟาดดังสนั่นพื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อยร่างผอมแห้งตรงหน้าภูมิหยุดชะงักกระทันหันมันสั่นสะท้านคล้ายเจ็บปวดดวงตาสีขาวขุ่นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทราวกับความมืดกำลังกลืนกินมันจากภายใน ข้าหิวข้าหนาว เสียงของมันแผ่วลงน้ำเสียงแปลกประหลาดราวกับมีหลายเสียงพูดซ้อนกัน ลุงศิลป์ไม่รอช้าเขาขว้างเชือกเส้นนั้นออกไป เชือกหมุนคว้างกลางอากาศก่อนจะรัดเข้ากับร่างนั้นโดยตรง อากก เสียงกรีดร้องดังลั่นร่างนั้นดิ้นทุรนทุรายควันดำทะมึนลอยออกจากร่างมันพื้นดินสั่นสะเทือนหนักขึ้นเหมือนมีบางสิ่งกำลังหลุดออกจากโลกนี้ ภูมิแทบกลั้นหายใจมองดูร่างนั้นดิ้นอย่างทรมานก่อนที่มันจะเริ่มยุบลงเล็กลง จนในที่สุด มันก็หายไป ทุกอย่างเงียบลงทันทีไม่มีเสียงคลื่นไม่มีเสียงลมมีเพียงเสียงหอบหายใจของภูมิที่ยังตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลุงศิลป์หันมามองภูมิก่อนถอนหายใจ มันกลับไปแล้ว แต่ยังไม่หมดหรอก ลุงศิลป์พูดเสียงเบา เราต้องไปที่โลงศพนั่น ก่อนที่มันจะกลับมาอีก ภูมิยังคงหายใจแรงเขาพยักหน้าช้าๆแม้ใจยังสั่นไหว สิ่งนั้นอาจจากไปแล้ว แต่บางอย่างบอกเขาว่ามันยังไม่จบแค่นี้ ภูมิยังรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกมาตามแผ่นหลังแม้ร่างนั้นจะหายไปแต่บรรยากาศรอบตัวกลับไม่ผ่อนคลายลงเลยมีบางสิ่งบางอย่างในอากาศบางสิ่งที่ยังไม่ถูกปลดปล่อย ลุงศิลป์มองไปทางสุสานดวงตาขุ่นมัวของชายชราฉายแววครุ่นคิดก่อนจะหันกลับมาหาภูมิ เราต้องไปที่โลงศพนั่น ก่อนที่มันจะตื่นขึ้นมาอีก มันไม่ใช่ว่า มันหายไปแล้วเหรอภูมิเอ่ยถามน้ำเสียงยังสั่นอยู่เล็กน้อย ลุงศิลป์ส่ายหน้า มันแค่ถูกกดกลับไปยังไม่ถูกปลดปล่อยจริงๆ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้มันจะกลับมาอีก คราวนี้อาจไม่ใช่แค่เธอที่มันจะเอาไปคำพูดของชายชราทำให้ภูมิรู้สึกเสียววาบขึ้นมาตามต้นคอเขานึกถึงหมู่บ้านนึกถึงครอบครัวของเขา ถ้ามันกลับมาอีก คราวนี้อาจไม่มีใครรอด ลุงศิลป์หยิบถุงผ้าเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อ เอานี่เอาไป ภูมิรับมันมามันเป็นถุงผ้าสีดำภายในเต็มไปด้วยผงอะไรบางอย่างที่มีกลิ่นฉุนแปลกประหลาด นี่อะไรครับ ขี้เถ้าจากกระดูกของผู้เฒ่าศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านเราผสมกับเกลือทะเลที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเทใส่ลงนั้นซะ มันจะปิดผนึกมันตลอดกาล ภูมิกลืนน้ำลายลงคอสองมือกำถุงผ้าแน่นสูดหายใจลึกก่อนจะพยักหน้า ไปกันเถอะครับค่ำคืนนั้นเงียบสนิทขณะที่ทั้งสองมุ่งหน้ากลับไปที่สุสานเส้นทางที่มืดมิดทำให้ทุกย่างก้าวรู้สึกยาวนานขึ้นไปอีกเสียงลมหวิวพัดผ่านใบไม้เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆแต่ภายใต้เสียงเหล่านั้น มันมีเสียงบางอย่างแฝงอยู่ เสียงกระซิบแผ่วๆเสียงที่ไม่ควรมีอยู่ตรงนั้นภูมิพยายามไม่สนใจแต่ยิ่งเข้าใกล้สุสานมากขึ้นมันยิ่งชัดขึ้น ช่วยข้าด้วย เสียงนั้นดังมาจากโลงศพเมื่อเดินไปถึงสุสานยังคงเหมือนเดิมโลงไม้เก่ายังคงตั้งอยู่ใต้ต้นไม้แห้งตายแต่ครั้งนี้ ฝาโลงถูกเปิดแง้มออกเองแล้ว ลุงศิลป์ชะงักใบหน้าเคร่งเครียดขึ้นทันทีเร็วเทขี้เถ้าลงไปภูมิเหลือบมองไปที่โลงหัวใจเต้นกระหน่ำภายในมีแต่เงาดำมืดไม่มีร่างไม่มีอะไรเลยมีเพียงความว่างเปล่าที่ดูเหมือนกำลังกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แล้ว มือซีดขาวข้างหนึ่งก็พุ่งพรวดออกมาจากโลงมันคว้าเข้าที่ข้อมือของภูมิแน่น อากภูมิร้องลั่นพยายามสะบัดออกแต่มือนั้นแข็งแรงผิดมนุษย์มันเย็นจัดราวกับความตายกำลังเกาะกลุ่มร่างของเขา ดวงตาสีขาวขุ่นเริ่มปรากฏขึ้นจากความมืดในโลง ข้าจะไม่กลับไป เสียงของมันเต็มไปด้วยความโกรธและทรมาน ภูมิพยายามหยิบถุงขี้เถ้าขึ้นมาแต่แรงของมันกำลังดึงเขาลงไป ภูมิ เทมันลงไปเดี๋ยวนี้ ลุงศิลป์ตะโกน ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายภูมิใช้มือข้างที่เหลือฉีกถุงผ้าออก เถ้าสีขาวกระจายลงในโลงโดยตรง เสียงกรีดร้องดังสนั่นหวั่นไหวลมพายุหมุนวนรอบสุสานแรงจนทำให้ต้นไม้โยกไปมาฝุ่นทรายฟุ้งกระจายก่อนที่ร่างนั้นจะเริ่มบิดเกร็งเลือนรางลงเรื่อยๆ เงาดำในโลงถูกเผาไหม้ไปช้าๆ ไม่นะ ไม่นะ ข้ายัง เสียงของมันขาดหายไปในอากาศ แล้วทุกอย่างก็เงียบลง ลมสงบหมอกจางหายโลงศพปิดลงสนิทอีกครั้งคราวนี้ มันปิดตลอดกาล ลุงศิลป์ถอนหายใจยาว มันจบแล้ว ภูมิทรุดตัวลงกับพื้นหัวใจยังเต้นรัวแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัวแต่มันคือความโล่งอก ฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเทาหมู่บ้านยังเงียบงันแต่อากาศกลับรู้สึกเบาขึ้นเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่กดทับหมู่บ้านนี้มาเนิ่นนานได้จากไปแล้ว ภูมิมองไปที่โลงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะลุกขึ้นยืนสูดหายใจเข้าลึกๆ คืนนี้อาจเป็นคืนที่เขาไม่มีวันลืมตลอดชีวิต แต่ที่สำคัญที่สุด มันไม่กลับมาอีกแล้ว ลมทะเลยามรุ่งสางพัดเอื่อยๆกลิ่นไอเค็มจากน้ำทะเลลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณแต่ครั้งนี้มันรู้สึกแตกต่างออกไปอากาศโล่งขึ้นเบาขึ้นไม่มีเงาหนักอึ้งของบางสิ่งที่มองไม่เห็นกดทับหมู่บ้านไว้อีกต่อไป ภูมิยังคงยืนอยู่ตรงหน้าโลงศพเขามองมันนิ่งนานแม้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่มันกลับรู้สึกราวกับเป็นฝันร้ายที่ยาวนาน ลุงศิลป์ยืนอยู่ข้างๆเขามือเหี่ยวย่นของชายชรายกขึ้นลูบเคราสีขาวของตนอย่างครุ่นคิดดวงตาของเขาจับจ้องไปที่โลงไม้เก่า มันถูกผนึกไว้แล้ว ลุงศิลป์เอ่ยเสียงแผ่ว แต่ยังมีบางอย่างที่ต้องทำ ภูมิหันไปมองชายชรา อะไรอีกครับ ลุงศิลป์ถอนหายใจก่อนจะเดินไปหยิบเสียมที่ปักอยู่ใกล้ๆสุสานเขายื่นมันให้ภูมิ ฝังมันซะ ภูมิกลืนน้ำลายมองโลงศพตรงหน้าแม้เขาจะมั่นใจว่าสิ่งชั่วร้ายในนั้นถูกกำจัดไปแล้วแต่แค่คิดจะขุดดินกลบมันลงไป มันก็ยังทำให้ขนลุกอยู่ดี แต่เขาก็รู้ดีว่ามันจำเป็นต้องทำ เขาก้มลงหยิบเสียมและเริ่มขุดดินขึ้นมาทีละกอง เสียงเสียมกระทบดินดังซ้ำๆกลบเสียงนกกาเหว่าในยามเช้าลุงศิลป์ยืนมองเงียบๆไม่พูดอะไรภูมิรู้สึกได้ว่าทุกการขุดของเขาคือการฝังฝันร้ายนี้ลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาจะไม่มีวันให้มันกลับมาอีก บางสิ่งยังไม่จบ เมื่อดินกองสุดท้ายถูกกลบลงไปภูมิยืนมองหลุมศพนั้นอีกครั้งหัวใจเริ่มเต้นช้าลงเป็นปกติ มันจบแล้วจริงๆใช่ไหม ทันใดนั้นเอง ขอบใจ เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมากับสายลม ภูมิสะดุ้งโหยงหันขวับไปมองลุงศิลป์แต่ชายชรายังคงนิ่งอยู่แสดงว่า เขาเป็นคนเดียวที่ได้ยิน ดวงตาของภูมิกวาดมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากหมอกบางๆที่ลอยเหนือสุสาน เสียงนั้นมันไม่ได้ชั่วร้ายเหมือนเมื่อก่อน มันฟังดู โลงออก ภูมิขมวดคิ้วนึกย้อนกลับไปถึงเสียงคร่ำครวญที่เขาเคยได้ยินข้าหิวข้าหนาว หรือแท้จริงแล้วสิ่งที่อยู่ในโลงนั้นอาจไม่ได้เป็นปีศาจตั้งแต่แรก ความจริงที่ถูกเปิดเผย ลุงสินถอนหายใจยาวก่อนจะเอ่ยขึ้นเด็กหนุ่ม เธอเคยได้ยินตำนานของคนต้องสาปหรือเปล่า ภูมิหันไปมองชายชราเขาส่ายหน้าช้าๆลุงสินเดินไปยืนตรงหลุมศพก้มมองมันด้วยสายตาเวทนา นานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านเขาไม่ได้ทำผิดอะไร เพียงแต่เขาเกิดมาในคืนที่พายุโหมกระหน่ำผู้เฒ่าหมู่บ้านเชื่อว่าเขาเป็นลางร้าย พวกเขาเลยจับเขาขังไว้และสุดท้ายก็ฝังเขาทั้งเป็น ภูมิรู้สึกถึงขนลุกซู่ขึ้นมาตามแขน เขาไม่ได้ตายทันทีหรอกลุงศิลป์พูดต่อเสียงแผ่วลงราวกับเป็นความผิดบาปที่ไม่มีวันลบล้างเขาถูกทิ้งไว้ในโลงศพนั้น จนกว่าความหิวและความหนาวจะพรากชีวิตไป แล้วภูมิกระซิบเบาๆแล้วทำไมเขาถึงกลายเป็น ลุงศิลป์เงยหน้ามองท้องฟ้าก่อนจะพึมพำราวกับพูดกับตัวเองวิญญาณที่ถูกลืมคือวิญญาณที่โกรธแค้นที่สุด และแล้วภูมิก็เข้าใจทุกอย่าง ร่างนั้นไม่ได้ต้องการจะฆ่าเขามันเพียงแค่ต้องการได้รับการปลดปล่อย บทอวสาน ภูมิยืนเงียบอยู่ตรงนั้นอีกครู่หนึ่งเขามองดูดินที่กลบหลุมศพนี้ไว้มันจะไม่มีใครมารบกวนมันอีกแล้วไม่มีใครต้องหวาดกลัวมันอีก และที่สำคัญมันจะไม่มีวันถูกลืมอีกต่อไป ลุงศิลป์ตบบ่าภูมิเบาๆกลับกันเถอะพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว ภูมิเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแสงสีทองค่อยๆสาดกระทบผืนน้ำทะเลสะท้อนเป็นแสงระยิบระยับสวยงามมันเหมือนกับว่าโลกใบนี้เพิ่งถูกชำระล้างใหม่อีกครั้ง เขาหันหลังให้สุสานก้าวเดินตามลุงศิลป์ไปรู้สึกว่าหัวใจของตัวเองเบาขึ้นกว่าที่เคยเป็น เมื่อเดินมาได้ครึ่งทางเขาเหลือบมองไปทางหมู่บ้านที่เริ่มตื่นขึ้นจากค่ำคืนอันยาวนานเสียงผู้คนเริ่มดังขึ้นจากกระท่อมเสียงหัวเราะของเด็กๆลอยมากับสายลม ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว แต่ก่อนที่ภูมิจะก้าวขึ้นสู่เนินทรายเสียงหนึ่งแผ่วเบาก็ลอยมาตามสายลมอีกครั้ง ขอบใจ ภูมิหยุดเดินแต่อยู่ๆลมทะเลก็พัดผ่านร่างของเขาราวกับเป็นการล่ำลาครั้งสุดท้าย เขายิ้มบางๆให้กับตัวเองก่อนจะก้าวเดินต่อไป เรื่องราวของคนต้องสาปจบลงแล้ว แต่หมู่บ้านแห่งนี้จะไม่มีวันลืมเขาอีกต่อไป